สวัสดีครับ AppDisqus ครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับ review นะฮะ smartphone รุ่นใหม่ครับ ของ TrueMove H นะครับ ก็มี True Smart สี่ จี ห้าจุดศูนย์ แล้วก็ True Smart สี่ จี สี่จุดศูนย์ นะครับสำหรับตัว ห้าจุดศูนย์ เนี่ยราคาจะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็ตัว สี่จุดศูนย์ เนี่ยจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เอ่อราคาแค่นี้ก็ถือว่าถูกแล้วนะฮะ แต่ว่าจะถูกเข้าไปอีกนะครับ ถ้าเกิดคุณสมัคร สี่ จี iSmart Extra นะครับ เป็นโปรโมชั่น สี่ จี Data จุใจนะฮะของ TrueMove H ครับ ก็ราคาจะลดลงไปเยอะมากนะฮะ อย่างตัว ห้าจุดศูนย์ เนี่ย ราคาจะเหลือแค่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า บาทครับ แล้วก็ตัว สี่จุดศูนย์ เนี่ยเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับ สำหรับแพ็กเกจ iSmart นะครับ Extra เนี่ย สี่ จี iSmart Extra เนี่ยจะมีรายละเอียดยังไงบ้างเนี่ยก็ไปอ่านใน review เราได้นะครับ ของ AppDisqus หรือว่าจะไปดูในเว็บไซต์ของทาง TrueMove H เองเลยก็ได้ครับ ว่ามีโปรโมชั่นเนี้ยมันจะมีรายละเอียดอะไรบ้าง แต่ว่าเท่าที่ผมอ่านมาเนี่ยต้องบอกว่า Data เนี่ยให้จุใจมากนะครับ ค่อนข้างคุ้มมากครับ แล้วก็สามารถซื้อเครื่องได้ในราคาถูกมากด้วย โอเค มาดูที่ตัวเครื่องกันนะครับสำหรับกล่องของตัว ห้า นิ้วเนี่ย ผมแกะไปแล้วนะครับ เนี่ยครับ ก็เลยมาดูกล่องของตัว สี่ นิ้วกันแทนนะครับ เนี่ยครับ กล่องก็เหมือนกันเลยฮะ หน้าตาเหมือนกันเดะเลยฮะ เป็นกล่องกระจกนะฮะ ไม่ใช่สิ เป็นกล่องพลาสติกครับ ใสๆนะครับ เนี่ยครับ เป็นกล่องพลาสติกใสครับ ก็ดูแปลกตาดีนะครับ ปกตินี่จะเป็นกล่องกระดาษนะฮะ อันนี้เป็นกล่องพลาสติกใส เนี่ยครับ หน้าตาสวยงามครับ ดูน่าซื้อมากเลยนะฮะ เนี่ยครับ ด้านหลังก็จะบอกสเปคไว้คร่าวๆนะฮะ อย่างตัว สี่ นิ้วเนี่ย ดูตัว สี่ นิ้วก่อนนะฮะ เนี่ยครับ True Smart สี่ จี สี่จุดศูนย์ นะครับ เนี่ยครับ ตัว สี่ นิ้วนะฮะ จะรองรับ สี่ จี แล้วก็ สาม จี นะครับ เนี่ยครับ รองรับทั้ง สี่ จี และ สาม จี นะฮะ ดูที่ฮะ ราคาถูกขนาดนี้ยังรองรับ สี่ จี เลยนะครับ เนี่ยของ TrueMove H นะครับ ทำมาเพื่อสำหรับคนที่อยากจะลองใช้ สี่ จี กันนะฮะ เนี่ยครับ แล้วก็ชิปเซ็ตนะฮะ จะเป็น Quad Core ฮะ หนึ่งจุดศูนย์ Android ตัวนี้เป็น ห้าจุดหนึ่ง Lollipop นะครับ เนี่ยครับ กล้องความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าเป็น วี จี เอ นะฮะ ตัวนี้ ROM ภายในนะฮะ สี่ กิก แล้วก็แรม ห้าร้อยสิบสอง เมกนะครับ หน้าจอเป็น โอ จี เอส นะครับ เป็น ไอ พี เอส นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ความจุ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ เนี่ยครับ จากสเปคนะฮะ ต้องบอกว่าตัวนี้ดู ดูผมว่ามันก็เหมาะสำหรับคนที่ใช้เป็นเครื่องสำรองนะฮะ แล้วก็สำหรับคุณลุงคุณป้าที่เพิ่งจะหัดใช้ smartphone นะครับ ก็อาจจะลองจากตัวนี้ก่อนก็ได้ สเปคก็ไม่ค่อยสูงนะฮะ แล้วก็ ROM ก็ไม่ค่อยเยอะ แรมก็ไม่ค่อยเยอะนะฮะ อย่างว่านะครับ แต่ว่าตัว ห้า นิ้วนี่ดิฮะ ผมว่าเป็นทีเด็ดของ ซีรีส์นี้นะครับ เนี่ยครับ ตัว ห้า นิ้วนะฮะ สเปคน่าสนใจมากครับ รองรับ สี่ จี สาม จี เช่นกันนะฮะ อย่างที่เห็นก็ แปดร้อยห้าสิบ สองพันหนึ่ง นะครับ แล้วก็ชิปประมวลผลก็เป็น Quad Core เหมือนกัน เป็น หนึ่งจุดห้า กิกกันนะครับ แล้วก็หน้าจอตัวนี้เป็น เจ ดี ไอ เอช ดี นะฮะ จากที่ญี่ปุ่นเนี่ย เจ ดี ไอ เอช ดี คืออะไร เจ ดี ไอ เอช ดี เนี่ยก็เป็นหน้าจอ ที่ทางเอ่อ เจ ดี ไอ เนี่ยเป็นคนผลิตนะฮะเป็นชื่อบริษัทนะครับเขาผลิตออกมาเนี่ยก็คือว่าปกติเนี่ยหน้าจอเนี่ยจะมีเป็น อาร์ จี บี ใช่ไหมครับแต่ว่าตัวนี้จะใส่เป็นสีขาวเข้าไปฮะเป็นไวเข้าไปในหน้าจอด้วยซึ่งทำให้หน้าจอเนี่ยสีสันสดใสมากแล้วก็มีความสว่างสูงแถมถนอมสายตาด้วยนะครับ เนี่ยครับแล้วก็ประหยัดพลังงานด้วยนะฮะเขาบอกว่าประหยัดพลังงานไปได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับนอกจากนี้นะฮะยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีมี Mira Vision นะครับ Mira Vision เนี่ยเอ่อมันก็คล้ายๆกับใน Sony นะครับก็คือเป็นฟังก์ชันปรับปรับแต่งหน้าจอได้ตัวตัวเองนะครับเหมือนกับใน Sony แล้วก็ในใน Samsung นะฮะก็สามารถปรับแต่งหน้าจอทั้งความ contrast ทั้งความอิ่มของสีต่างๆเนี่ยเราสามารถปรับด้วยตัวเองได้นะครับสีสดแค่ไหนหน้าจออมเหลืองไปไหมอมฟ้าไปไหมเราสามารถปรับแต่งอยู่ตรงนี้ได้นะฮะ Mira Vision นะครับ ก็ค่อนข้างปรับแต่งได้ละเอียดละเอียดมากนะผมว่าละเอียดกว่า ละเอียดกว่าแบรนด์ข้างต้นที่ผมอ้างไปด้วยนะฮะละเอียดมากเลยนะครับสำหรับ Mira Vision นะครับเนี่ยครับกล้องหลังนะฮะแปดล้านพิกเซลกล้องหน้าห้าล้านพิกเซลนะครับหน่วยความจำภายในแปดกิกแรมหนึ่งกิกนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ สองพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์นะครับสำหรับตัวเนี้ย หน่วยความจำภายในแปดกิกนะฮะจะเห็นตอนใช้งานเนี่ยจะเห็นอยู่ประมาณ ห้าจุดสอง กิกนะครับประมาณนี้นะฮะเราไปดูตัวเครื่องกันดีกว่านะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวดูสเปคไปตั้งเยอะแล้วนะไปดูตัวเครื่องกันนะครับสำหรับตัวเครื่องเนี่ยเนี่ยครับอย่างที่เห็นนะฮะ หน้าตาคุ้นๆไหมครับ ก็คล้ายๆกับ smartphone ชื่อดังแบรนด์หนึ่งนะฮะจากค่ายผลไม้นะครับ หน้าตาเหมือนกันมากเลยครับแล้วก็ ต้องบอกว่าแว็บแรกที่ผมเห็นนะ ผมว่ามันเหมือนกันเหมือนกันเป๊ะมากฮะตอนที่อยู่ในกล่องเนี่ยแล้วก็ดูสวยด้วยนะฮะผมว่ามันดูสวยทีเดียวครับถึงจะคล้ายกันแต่ว่าดูสวยมากฮะดูพรีเมียมหรูหราในราคาเบาๆนะครับ เนี่ยครับ สำหรับตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นการประกอบแบบ Unibody นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณต้องการเปลี่ยนแบตเนี่ยคุณก็ต้องส่งไปที่ทาง True นะฮะให้เขาเปลี่ยนแบตให้นะครับผมว่าไม่สามารถแกะฝาหลังได้นะครับซึ่งก็แลกมาด้วยความพรีเมียมครับเนี่ยครับดูหรูหรามากนะฮะ เนี่ยครับแล้วก็ด้านขวานะฮะจะมีช่องใส่ซิมสองช่องครับ ช่องที่สองเนี่ยให้เลือกนะฮะว่าคุณจะใส่ซิมหรือว่าจะใส่ micro เอส ดี card นะครับก็สามารถเลือกได้นะครับ เนี่ยครับสำหรับช่องแรกเนี่ยจะรองรับ สี่ จี แล้วก็ สาม จี นะฮะส่วนช่องสองเนี่ยจะเป็น สอง จี ครับ เนี่ยครับรองรับ สี่ จี เฉพาะซิมแรกนะครับ เนี่ยครับแล้วก็มีปุ่ม power แล้วก็ปุ่มปรับลดระดับเสียงนะฮะส่วนด้านบนเนี่ยก็จะเป็นพอร์ตหูฟัง สามจุดห้า ครับ แล้วก็ด้านล่างนะฮะ หน้าตาจะเหมือนลำโพงคู่นะฮะแต่ว่าไม่ใช่นะครับ เนี่ยครับหน้าตาเหมือนลำโพงคู่แต่ไม่ใช่เพราะว่าจะมีด้านด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นไมโครโฟนนะครับส่วนด้านขวาเนี่ย จะเป็นลำโพงฮะแล้วก็ตรงกลางนี่ก็จะเป็นพอร์ตไมโคร ยู เอส บี นะครับเนี่ยครับ มาดูหน้าจอนะฮะ ต้องบอกว่าหน้าจอสวยมากนะครับ ตอนแรกผมก็นึกว่าราคาเท่านี้จะให้หน้าจอสักขนาดไหนเชียว แต่พอเล่นดูนะฮะ ต้องบอกว่าหน้าจอสวยมากๆครับ สีสด ดูนะฮะ เนี่ยครับ มุมมองกว้างครับ เนี่ยครับ มุมมองกว้าง แล้วก็วัสดุการการประกอบตัวนี้ต้องบอกว่าเนียบมากนะฮะ ดูแน่นหนามาก แล้วก็ด้านบนบนเนี่ยนะฮะ ตรงมุมซ้ายเนี่ยจะเขียนว่า สี่ จี ด้วยนะครับ เนี่ยครับ ระบุสุดๆครับว่า สี่ จี นะฮะ แล้วก็ลำโพงสนทนารุ่นนี้เสียงดังชัดเจนดีนะครับ แล้วก็ลำโพงตัวเครื่องเนี่ย ต้องบอกว่าเสียงมันค่อนข้างแหลมไปหน่อยนะฮะ แต่ว่าเสียงดังมากครับ เป็นลำโพงที่ดังมากๆนะฮะ เหมาะมากเลยสำหรับคนที่กังวลอยู่ว่า เอ๊ะ ทำไมลำโพงโทรศัพท์เดี๋ยวนี้ทำไมถึงเบาจัง รุ่นนี้เสียงดังนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็กล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซลนะครับ กล้องหลังนี่ แปด ล้านพิกเซล พร้อมไฟแฟลชนะครับ เนี่ยครับ กดโดนนะฮะ <laughs> สำหรับ ยู ไอ ยู ไอ ต่างๆนะฮะ ต้องบอกว่าดูแล้วเหมือนกับว่า True Vision เนี่ยเอ่อ True TrueMove H เนี่ยไม่ได้ปรับแต่งอะไรมามากนะครับ จะบอกว่าหน้าตาเหมือนกับ ยู ไอ มาตรฐานของ Android ปกตินะฮะ ตัวนี้มาพร้อมกับ Android สี่จุดสี่จุดสี่ KitKat นะครับ ก็น่าเสียดายอยู่นิดนึงฮะว่าทำไมถึงยังไม่มาพร้อม Lollipop นะครับ เพราะว่าตัวที่ถูกกว่านะฮะเป็นตัว สี่จุดศูนย์ เนี่ยมาพร้อม Lollipop นะครับ ก็น่าเสียดายอยู่ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า True จะอัปเดตเวอร์ชันให้หรือเปล่านะฮะสำหรับ ยู ไอ ข้าง ยู ไอ เนี่ยอย่างที่เห็นนะฮะ ต้องบอกว่าอาจจะเพราะไม่ได้ปรับแต่งอะไรมาด้วยนะครับ มันเลยลื่นไหลดีมากนะฮะ ค่อนข้างลื่นครับ เร็วดีครับ เนี่ยครับ ไม่มีหน่วงเลยฮะ การใช้งานต่างๆนะฮะ เนี่ยครับ ตัวนี้ก็เป็นแจ้งเตือนนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็มี Quick Toggle อยู่ตรงนี้นะฮะ เนี่ยครับ เข้าไปในหน้าเซตตั้งค่านะฮะ เนี่ยครับ และจุดเด่นของมันนะฮะ ตรงการแสดงผลนะครับ เนี่ยครับ Mira Vision จะซ่อนอยู่ตรงนี้นะฮะสำหรับ Mira Vision นะครับ ก็เป็นการปรับแต่งหน้าจอด้วยด้วยตัวเองนะครับ เป็นซอฟต์แวร์นะฮะ อย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะครับ ก็มีความอัจฉริยะอยู่ค่อนข้างเยอะมากนะฮะ เนี่ยครับ สามารถปรับแต่งได้มากกว่าชาวบ้านนะครับ ตอนแรกเนี่ย default มาเนี่ยจะเป็นมาตรฐานนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราเลือกมาตรฐานเนี่ยเราก็ไม่สามารถปรับแต่งอะไรได้นะครับ ก็มาเลือกที่โหมดผู้ใช้นะฮะ ตอนแรกจะมีมาตรฐานสดใสผู้ใช้นะครับ ให้เลือกโหมดผู้ใช้ก่อนเพื่อจะต้องการปรับแต่งหน้าจอนะฮะ ถ้าเกิดเลือกสดใสเนี่ยก็จะทำให้หน้าจอดูสีสดขึ้นนะครับเนี่ยครับ สีมันจะปรับแบบ contrast คมขึ้นสดขึ้นอย่างเงี้ยนะฮะ เป็นหน้าจอสดใสปรับที่โหมดผู้ใช้เพราะเราต้องการปรับด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็มาที่การตั้งค่าตรงนี้นะฮะ อย่างที่เห็นเห็นไหมครับ จะมีการปรับตั้งค่า contrast นะครับ เนี่ยครับ การปรับตั้งค่า contrast นะครับ เราก็สามารถเพิ่มได้ครับเนี่ยครับ โดยที่มีภาพให้เปรียบเทียบให้ดูนะฮะว่าดูแล้วต่างกันยังไงนะฮะ อย่างเช่นเราไม่ต้องการเนี่ยเราก็ปรับลดลงได้นะครับ ปรับเยอะๆเลยก็ได้นะฮะเนี่ยครับ ปรับได้ตามใจชอบนะครับ ต่อมาก็เป็นความอิ่มตัวของสีนะครับเนี่ยครับเราก็สามารถปรับได้เหมือนกันครับเนี่ยครับ ไม่ชอบก็ปรับลด ชอบก็ปรับเพิ่มนะฮะเนี่ยครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นความสว่างของภาพนะครับ มืดไปแล้วก็ปรับให้มันสว่างขึ้นได้อย่างตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ นี่คือการปรับตั้งค่าเซตที่หนึ่งนะฮะเนี่ยครับเห็นไหมฮะจะมีการ contrast ความอิ่มตัวความสว่างของภาพนะครับ แล้วก็มีการปรับขั้นสูงนะครับ เรื่องความคมชัดครับเนี่ยครับ สามารถมาปรับเรื่องความคมชัดเพิ่มได้จากตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ นอกจากความคมชัดแล้วก็ปรับที่อุณหภูมิสีนะฮะอย่างที่บอกฮะถ้าเกิดใครที่กลัวว่าหน้าจอฟ้าไปเหลืองไปเนี่ยก็ปรับจากตรงนี้ได้นะครับเนี่ยครับ ปรับตรงนี้นะฮะ นอกจากนี้นะฮะก็จะมี Dynamic Contrast ด้วยครับ เนี่ยครับ เป็นภาพแบบ Dynamic Contrast นะก็สามารถเปิดได้ เปิดหรือปิดได้จากตรงนี้นะฮะ ผมลองเปิดดูเนี่ยมันก็ดูคมขึ้นจริงๆนะครับใน Dynamic Contrast เห็นไหมฮะ ภาพผิดไปเลยเห็นไหมครับ เนี่ยครับ ปรับจากตรงนี้ได้นะฮะ แล้วถ้าเกิดคุณปรับไปแล้วเนี่ยแล้วไม่ชอบใจเนี่ยอยากจะเริ่มต้นใหม่นะฮะ ก็เลือกอันล่างสุดครับ เป็นการคืนค่าเริ่มต้นนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยก็จะกลับมาสู่โหมดมาตรฐานปกตินะครับ เนี่ยครับ การปรับตั้งค่าของ Mira Vision นะครับ นี่ครับสำหรับรุ่นนี้นะฮะ อย่างที่เห็นนะ มาพร้อมกับ Android สี่จุดสี่จุดสี่ นะครับ เป็น KitKat ครับ ยังไม่ใช่ Lollipop นะฮะ เนี่ยฮะ แต่ก็มีอัปเดตผ่าน โอ ที เอ ให้ด้วยนะครับ เนี่ยครับ ก็เลยเป็นความหวังนะฮะว่าไม่แน่นะฮะว่า TrueMove H เนี่ยเขาอาจจะมีอัปเดตแบบ โอ ที เอ ให้ก็ได้นะครับ มีอัปเดตเครือข่ายไร้สายนะฮะ นี่ครับ เผื่อว่าเขาจะอัปเดตให้ตรงนี้นะฮะ สามารถตรวจสอบการอัปเดตได้นะครับ ก่อนหน้านี้ผมลองทดสอบละ มันก็แปลว่าเป็นเวอร์ชันล่าสุด ในเมื่อมีแบบนี้นะฮะ ก็เลยมีความหวังลึกๆครับว่าผู้ใช้เนี่ยจะสามารถอัปเดตได้ในอนาคตนะฮะ นอกจากเรื่องฟังก์ชันของเครื่องที่โดดเด่นแล้วนะฮะ ก็จะมาถึงเรื่องแอปพลิเคชันนะครับสำหรับตัวนี้นี่ก็จะมาพร้อมกับแอปพลิเคชันของ True ต่างๆ นานานะฮะ มีทั้ง True U True Vision Anywhere นะครับ เอช ที วี True Music นะฮะ เนี่ยครับ True Cloud นะครับ Good Game นะครับ ซึ่งทางเราเนี่ยเคยนำเสนอไปหลายหนแล้วนะฮะสำหรับแอปพลิเคชันพวกนี้ครับ เคยแนะนำกันไปแล้ว ก็ต้องบอกว่าแอปพลิเคชันของ True เนี่ยจะบอกว่าของเครือข่ายต่างๆเนี่ยมีประโยชน์นะครับ อยากให้ลองใช้งานกัน แต่ละแบรนด์นี้ก็พยายามที่จะสร้างจุดเด่นจุดขายของตัวเองขึ้นมานะครับ ผ่านแอปพลิเคชันนะครับ ลองเล่นกันดูนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่น True Vision อ่า True Anywhere เนี่ย True Vision Anywhere นี่ต้องบอกว่าเป็นจุดขายของ True เลยนะฮะ เพราะว่าสำหรับผู้ที่ใช้ True Vision อยู่เนี่ยที่บ้านเนี่ยนะครับ ปิดเสียงนิดนึงก่อนนะฮะ ผมกลัวโดนปัญหาลิขสิทธิ์นะครับ เรื่องคลิปนะฮะ <laughs> นี่ครับ อย่างที่คุณเห็นนะฮะ ถ้าเกิดคุณเป็นสมาชิกของ True Vision เนี่ยก็มีประโยชน์มาก เพียงกรอกเอ่อกรอกรหัสสมาชิกลงไปเนี่ย คุณก็สามารถดูรายการต่างๆของ True Vision ได้เลยนะครับ เนี่ยครับ ก็สามารถเลือกช่องดูได้นะฮะ แต่ถ้าเกิดคุณเนี่ยไม่ได้เป็นสมาชิกของ True Vision เนี่ย ก็ดูได้แต่รายการฟรีนะครับ เนี่ยครับ ก็สามารถดูรายการต่างๆ ได้เยอะมากนะฮะ จะบอกแค่ฟรีนี่ก็เยอะมากเลยนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ดูรายการต่างๆของ True Vision ได้นะครับ ผ่าน True Anywhere เนี่ยนะฮะ ดูได้ทุกที่ทุกเวลาครับ เนี่ยครับ ก็ลองไปเล่นกันดูนะฮะสำหรับรุ่นนี้ก็มี Hot Knock ให้ด้วยนะฮะ Hot Knock เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่ติดมากับ มือถือจากแดนมังกรหลายแบรนด์เลยนะฮะ ก็เป็นฟังก์ชันที่เขาออกแบบขึ้นมาสำหรับ การส่งข้อมูล หากันเนี่ยผ่านการเอามือถือที่มี Hot Knock เนี่ย มาแตะกันด้านหลังครับเนี่ยแตะกันฮะเอาเครื่องมาแตะกันก็เป็นการส่งภาพส่ง media ต่างๆเนี่ยหากันได้แล้วนะฮะ เนี่ยครับสามารถส่งแม้แต่แอปได้ด้วยนะครับเนี่ยครับมันเด่นตรงนี้ส่งแอปก็ได้ Image ก็ได้ media ไฟล์ต่างๆเนี่ย หรือไฟล์ที่เราบันทึกเนี่ยส่งหากันได้หมดเลยนะครับผ่านตัวนี้นะฮะแอปพลิเคชัน Hot Knock นะฮะ เนี่ยครับก็สะดวกมากนะครับ แล้วก็เนี่ยฮะมีแอปของ เซเว่น อีเลฟเว่น ด้วยนะครับ ทาง AppDisqus ก็เคย review แล้วนะฮะเนี่ย <laughs> สำหรับรุ่นนี้นะฮะผลทดสอบต่างๆนานาเนี่ยต้องบอกว่า เป็นรุ่นระดับ ระดับกลางที่สเปคค่อนข้างสูงนะเพราะผลทดสอบค่อนข้างสูงมากครับ แต่อยู่ระดับ สองหมื่น กว่าๆนะฮะก็ถือว่า สูงในระดับระดับของราคานี้เลยนะฮะค่อนข้างคุ้มมากแล้วก็ ที่โดดเด่นอย่างนึงก็คือเรื่องของเสียงนะครับ รุ่นนี้ เห็นตัวบางๆอย่างนี้นะครับแต่ว่าลำโพงเสียงดังนะครับอย่างที่บอกแต่ว่ามันออกแหลมหน่อยนะฮะแต่ว่าถ้าถามผมเนี่ย ผมว่าโอเคนะใช้ฟังเพลงก็ใช้ได้นะผ่านหูฟังหรือว่าฟังผ่านลำโพงตัวเครื่องเนี่ยเสียงก็ดังดีนะครับแต่ถ้าเกิดหวังว่าให้มันไพเราะเพราะพริ้งเหมือนรุ่นราคาแพงไหม มันไม่ได้ขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าเสียงดังดีครับ รุ่นนี้จะบอกว่าขนาดปรับลำโพงให้เบาแล้วนะฮะมันก็ยังดังอยู่ดีนะฮะ สรุปว่าหน้าจอก็สว่างมากลำโพงก็ดังด้วยนะฮะดังมากด้วย หน้าจอเนี่ยสว่างระดับที่ว่าคุณไปยืนกลางแดดได้นะครับทำงานกลางแดดได้เลย สามารถมองเห็นหน้าจอได้อย่างชัดเจนครับหน้าจอสว่างมากนะฮะ แล้วสำหรับเรื่องกล้องนะครับรุ่นนี้ต้องบอกว่ากล้องเนี่ย ความละเอียดด้านหลังนะครับแปดล้านพิกเซลด้านหน้าห้าล้านพิกเซลนะครับ คุณภาพนี่ต้องบอกว่าเกินคาดเหมือนกันนะผมว่ามันมีความคมสูงแล้วก็สีสดดีนะครับ เนี่ยครับ มีความคมสูงสดดีด้วยนะฮะเนี่ยครับแล้วก็มี touch focus ด้วยนะครับ และจุดเด่นอย่างหนึ่งก็คือเห็นไหมฮะรูปสัญลักษณ์นิ้วสองนิ้ว victory นะฮะก็คือว่า เวลาคุณต้องการถ่ายภาพ ถ่ายภาพบุคคลเนี่ย ฝั่งตรงข้ามเราเนี่ยสามารถชูนิ้วสองนิ้วได้นะครับเพื่อให้กล้องเนี่ยจับภาพเองโดยอัตโนมัตินะครับโดยการชูนิ้วสองนิ้วนะครับ เนี่ยครับสามารถทำได้แล้วก็สามารถใส่ถ่ายเซลฟี่ตัวเองได้ด้วยนะครับโดยการใช้นิ้วสองนิ้วเนี่ยครับชูนิ้วขึ้นมา กล้องก็จะจับจับภาพได้ทันทีนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราเปิดโหมด Beauty นะฮะสำหรับกล้องรุ่นนี้นะครับ เปิดโหมด Beauty เนี่ยพอมันจับใบหน้าเราได้เนี่ย มันก็จะจับมันก็จะถ่ายให้อัตโนมัติด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับโหมด Beauty ของรุ่นนี้ต้องบอกว่า ผมว่ามันดูเนียนมากไปนิดนึงนะครับ เนียนมากไปหน่อยเพราะว่ารายละเอียดมันค่อนข้างหายนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่เปิด Beauty นี่ผมคิดว่ามันใช้ได้เลยนะ จับรายละเอียดได้ดีครับ แต่ว่าผมว่าสาวๆน่าจะไม่ชอบนะ เพราะว่า มันชัดไปหมดเลยนะครับ อย่างว่า ก็ลองใช้ดูครับโหมด Beauty ผมว่าเนียนๆอย่างนั้นผู้หญิงก็น่าจะชอบนะ <laughs> สำหรับเรื่องเกมเนี่ย ผมว่าก็เป็นทีเด็ดของรุ่นนี้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าสเปคไม่ได้สูงมากนะครับ แต่ว่าเล่นเกมอย่าง Marvel เนี่ยฮะ ลื่นมากเลยนะครับ เท่าที่ลองเลยเนี่ย นี่ครับ เกม Marvel นะฮะ Contest of Champion นะครับ ค่อนข้างลื่นมากเลยฮะ ก็แปลกดีนะครับ เดี๋ยวนี้มือถือราคาไม่ต้องแพงมากนะ ผมว่ามันก็เล่นเกมลื่นไหลแล้วนะครับเนี่ย เนี่ยครับ เริ่มเกมนะฮะ เห็นไหมฮะ เสียงลำโพงนะครับ ดังมากครับ เนี่ยครับ ลำโพงจะอยู่ด้านนี้นะฮะเนี่ยครับ เอามือบังก็เสียงจะแผ่วลงนะฮะเนี่ยครับ เนี่ยด้านนี้จะเป็นไมโครโฟนนะครับ แต่ด้านนี้เป็นลำโพงฮะ ดูดิฮะขนาดผมเอานิ้วอุดนะฮะ เสียงยังดังเลยครับ ลอดออกจากนิ้วได้ครับ <laughs> เสียงดังมากฮะ นะครับ เริ่มเกมนะครับ อ่า เจอกับ ไอรอนแมนนะครับ เอาใครไปสู้ดี แอนท์แมนดีไหม Juggernaut นะครับ หรือว่า Abomination นะครับ เอาเป็น Juggernaut แล้วกันครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้ใช้มาเลย พลังยังไม่ลด เกมนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นบ่อยๆนะฮะ <laughs> เลเวลอะไรไม่ค่อยขึ้นครับ มาแล้ว อุ้ยต่อ ปักเขาให้ นี่ครับ สังเกตนะครับ ความลื่นไหลทำได้ดีมากเลยนะเนี่ยยังไม่มีหน่วงเลยนะครับเนี่ย จะหน่วงก็ต้องฝีมือผมห่วยครับ <laughs> นี่ครับ ลื่นดีฮะ รู้สึกมันโกงมากเลยนะครับเนี่ย โอ้โห แม่ ขนาด review นะฮะยังโชว์แพ้ให้ดูเลยครับเนี่ย <laughs> นี่ครับอย่างที่เห็นนะครับ นี่ครับก็ ลื่นมากนะครับนี่ครับกด home ออกจากเกมนะครับก็ยังไม่มีกระตุกนะฮะเครื่องลื่นดีครับ นี่ครับ ต้องการ ลบแอปนะฮะก็กดปุ่มตรงกลางค้างไว้นะฮะเนี่ยครับ ก็มานั่ง เนี่ยครับ กดค้างไว้นะครับแล้วก็ลบแอปฮะลบแอปเคลียร์เคลียร์ เนี่ยครับเท่านี้ฮะ และสำหรับในกล่องนะครับของ True Smart สี่ จี นะครับตัว ห้าจุดศูนย์ นะครับเพราะว่าตัว สี่จุดศูนย์ นี้ยังไม่ได้แกะนะฮะตัว ห้าจุดศูนย์ เนี่ย จะมาพร้อมกับหูฟังนะครับเนี่ยครับเป็นแบบสายแบนเลยนะฮะแล้วก็เป็นหัวแบบ in-ear ด้วยครับเนี่ยครับ เนี่ยครับเป็นหูหูฟังแบบ in-ear นะฮะนี่ครับแบบสายแบนนะฮะเพราะงั้นสายจะไม่พันกันนะครับเนี่ยครับ แล้วก็ เนี่ยครับสาย ยู เอส บี นะครับมีมาให้ด้วยฮะแล้วก็ หัวปลั๊กครับเนี่ยครับเป็นหัวปลั๊กนะครับแบบมาตรฐานนะฮะ เนี่ยครับ แล้วก็ยังมาพร้อมกับ เคสด้วยครับนี่เคสไม่ได้มาในกล่องนะครับแต่ว่า จะมีมาให้ต่างหากนะครับผมก็ไม่รู้นะฮะว่าทาง True จะ TrueMove H นี่เขาจะแถมให้หรือเปล่านะฮะหรือว่าเขาขายแยกนะฮะเพราะว่ามีราคาด้วยนะครับหนึ่งร้อยเก้าอ่าหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนะครับเนี่ยครับ เป็นเคสแบบอ่าซิลิโคนนะฮะต้องบอกว่าเนื้อดีนะ เนี่ยครับไม่ย้วยง่ายๆแน่นอนครับดูแข็งแรงเนี่ยครับใสๆ แล้วก็ด้านข้างนะครับจะมี เนี่ยฮะจะมีปั๊มตาด้วยฮะเป็น True นะครับเนี่ยครับมีปั๊มตาไว้ด้วยนะฮะ เนี่ยครับมีปั๊มตรา True ไว้ด้วยนะฮะ นอกจากนี้นะฮะที่ต้องขอชมมาตลอดเลยนะครับสำหรับ TrueMove H เนี่ยก็บอกว่า มือถือของ True นะฮะ คู่มือหนามากครับ เนี่ยครับคู่มือหนามาก ไม่พอนะฮะเป็นคู่มือสีด้วยนะครับ เนี่ยครับ ป๋ามากๆเลยนะฮะ เนี่ยครับพิมพ์อย่างดีเลยครับ ป๋ามากแล้วก็ที่สำคัญก็คือนี่ครับแน่ สบายใจเมื่อใช้ True นะครับรับประกันเครื่องนานสิบห้าเดือนนะครับเนี่ยครับ แล้วก็มีปัญหานะครับสามารถเปลี่ยนเครื่องให้ใหม่ภายในสามสิบวันนะครับแต่ว่าปัญหานั้นเนี่ยต้องเกิดจากการใช้งานเครื่องนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณไปทำตกกระแทกหรือแตกร้าวหรือว่าโดนความชื้นเรื่องตกน้ำอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะไม่รับประกันนะครับรวมถึงเรื่องของการดัดแปลงซอฟต์แวร์ภายในด้วยใครอยากจะไป root ลง ROM ใหม่เนี่ยก็ต้องระวังตรงนี้นิดนึงนะครับทาง True เขาบอกว่าไม่อยู่ในประกันนะครับ เนี่ยครับทั้งภายในภายนอกเครื่องนะครับภายนอกนี่คือทำยังไงนะเนี่ยไปยิงเลเซอร์เหรอไม่ใช่ <laughs> ครับผม แล้วก็เนี่ยครับรับประกันปัญหาเรื่องแบตเตอรี่นะครับอุปกรณ์เสริมภายในกล่องนะฮะถ้ามีปัญหานี่ก็รับประกันนานเจ็ดเดือนนะครับตัวเครื่องเนี่ยสิบห้าเดือนและพวกแบตเตอรี่และอุปกรณ์เสริมในกล่องในเจ็ดเดือนนะครับเนี่ยครับแล้วก็เปลี่ยนได้ภายในสามสิบวันอันนี้ป่ามากครับผม และที่สำคัญนะฮะตอนนี้ที่ลืมไม่ได้เลยทำไมผมลืมว่านี่ครับ เข็มจิ้มซิมนะครับก็มีมาให้นะฮะนี่ครับเข็มจิ้มซิมครับ ก็เป็นแบบมาตรฐานนะครับ ถ้าเกิดคุณทำหายไปเนี่ยก็สามารถซื้อเข็มจิ้มซิม จากร้านสะดวกซื้อทั่วไปไม่ใช่ร้านสะดวกซื้อเลยเหรอ ร้านมือถือทั่วไปครับ สามารถมาใช้แทนกันได้นะครับนะครับ เป็นเข็มจิ้มซิมแบบธรรมดานะครับ เป็นยังไงครับสำหรับ True Smart สี่ จี นะครับ ห้าจุดศูนย์ แล้วก็ สี่จุดศูนย์ นะครับ เนี่ยครับ สวยครับ จะบอกว่าสวยแล้วก็เบาด้วยนะฮะ ราคาก็เบาหวิวด้วยนะฮะ ถูกมากครับ เนี่ยครับ ก็ต้องฝากไว้นะฮะสำหรับ สอง รุ่นนี้นะครับ ราคาถูกมาก เพราะว่าโปรโมชั่น สี่ จี iSmart Extra นะครับ นะครับ ตัว ห้า นิ้วเนี่ยเหลือแค่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับ และตัว สี่ นิ้วเนี่ยเหลือแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า บาทเท่านั้น ผมว่าถูกเลยนะ โดยเฉพาะถ้าเป็นผมเนี่ยผมซื้อตัว ห้า นิ้วแน่นอน เพราะว่าสเปคมัน เพียงพอต่อการใช้งานเลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะใช้จริงหรือใช้เล่นเนี่ย ผมว่าตัวนี้พอนะฮะ และแถมรองรับ สี่ จี ด้วยครับ มาตรฐานใหม่ของในอนาคตอันใกล้นะฮะ แล้วก็เป็นมาตรฐานของวันนี้แล้วด้วยสำหรับ TrueMove H นะครับ เนี่ยครับ ซึ่งเป็นผู้นำของเรื่อง สี่ จี นะครับ เนี่ยครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะอ่านรายละเอียดมากๆเนี่ย แล้วก็รายละเอียดอย่างละเอียดเลยนะฮะ ก็สามารถไปอ่านใน review ที่เป็นบทความได้ ซึ่งทางผมเองเนี่ยเขียนไว้อย่างละเอียดแล้วนะครับ พร้อมกับมีแนะนำแอปพลิเคชันต่างๆในเครื่องนี้ด้วยนะครับ อย่างละเอียดก็อยู่ใน review บทความแล้วด้วย ก็ขอฝากไว้นะครับสำหรับสองรุ่นนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ